กัดแล้วครับผม อยู่ครับผม อุ้ยกัดแล้วครับผม อยู่แล้วครับ กัดแล้วครับผม ใช้ดีครับเดี๋ยวยกขึ้นเลยครับห้ามหลุดนะ อุ๊บโอ้โห ใช้ดีครับผม สวัสดีครับนะนะ วันนี้มาแก้มือครับ มางวดที่แล้วแห้วไปครับหมายเดิมครับผม วันนี้ใช้เหยื่อแซดเอ้ยครับ แซดเอ้ยตัวเล็กครับ เดี๋ยว ครับผมดูครับ กล้องต่ำไปนิดนึงครับ ไม่รู้จะมีปลากัดหรือเปล่าครับ ตั้งแต่ฝนตกมาปลาจับ มันออกลูกคอกหมดแล้วครับออกลูกคอกแล้วก็เข้าคลองใหญ่ไปหมดแล้วครับ ตัวเล็กก็สคิปได้อยู่นะครับผม เอาตะกั่วพันตัวเบ็ด ใต้ซุ้มนี้น่ามีตัวมากครับ แต่ไม่เคยกัดสักที คลองใหญ่มีคอกแน่ครับ แต่มันไม่มีเรือตามตีครับผม กัดแล้วครับผม กัดแล้วครับ ตอนกัดไม่เห็นครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูครับ อยู่ครับผม ช่อนครับ แซดเอ้ยตัวเล็กครับผม เต็มคำเลยครับ ยกเลยครับอ้าบ นี่ครับผม แป๊บนึงครับ ถ่ายรูปก่อนครับ จัดครับนะ ช่อนไซโลครับ อู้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  เต็มคำครับผม สุดยอดครับ ครับผม <coughs> เดี๋ยวจะลองตีปลากระสูบดีกว่าครับ ชะโดมันไม่ขึ้นครับผม ไม่กัดเลย น้ำไม่ค่อยดีครับผม ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งครับ <coughs> เดี๋ยวเราหาตีปลากระสูบดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูครับผมจะได้ปลา อะไรบ้างครับ จะได้กี่ตัวครับ ใช้ยูรามิกิตัวเดิมครับผม เห็นมีช่องตีกระสูบเยอะแล้ว ครับผม ดูต่อครับ อุ้ยกัดแล้วครับผม อยู่แล้วครับ ติดอะไรวะ แต้มแรกครับ กระสูบครับผมหลุดแล้ว ปุ๊บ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  โอ้เต้นดีเลย โอ้โห แต้มครับผม โอเคครับเก็บครับผม เดี๋ยว <coughs> ตีดูต่อครับผม เมื่อกี้มันกัด อยู่ในช่องนี้ครับ กัดตรงน้ำขุ่นๆเลยครับ ตุ้งๆเลยครับ เต็มคำครับ ครับ มีฝูงครับแต่มันตัวเล็กครับผม ไม่กัดครับ ไอตัวใหญ่นี่ไม่รู้มาจากไหนครับกัดตุ้มนะครับเมื่อกี้ สนามจอครับ ตอนกัดครับผม กัดแล้วครับผม ใสดีครับ เดี๋ยวยกขึ้นครับห้ามหลุดนะ อุ๊บโอ้โห ใสดีครับผม อุ้ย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  สุดยอดครับผม ตัวที่สองครับเป็นสามแต้มครับ ปลาช่อนครับ ครับนะ ก็ พอแล้วครับวันนี้ครับได้สามแต้มครับผม เหนื่อยครับไม่ไหว ให้ปลาช่อนหนึ่งตัวครับสูบสองตัวครับผม ครับเราจะกลับบ้านนะครับก็คลิปนี้ก็ผมขอปิดคลิปไปเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูครับผม ขอบคุณครับ